ลิ้นไปกัดอะไรมาครับ หนูไปกัดอะไรมาครับ <coughs> บอกพ่อสิดูนี่เนี่ย หลักฐานเนี่ย ไปกัดหมอนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ตลอด ตลอด นี่ครับ หลักฐาน ก่อนหน่อย ก่อนหน่อย โอ้โห ไป ตื่นแล้วก็ มากินกันครับ ดูเนี่ย กัดเละหมดเนี่ย ของเล่นเนี่ย ดูหน้าตา นั่งดีๆ นั่งดีๆก่อนครับ หงุดหงิดอะไรมาลูก ฮะ กัดหมดเลยเนี่ย กินแค่นี้พอนะ ฮึบ มา แหม เริ่มลิ้นหล่อเชียว อ้วนเอ้ย อ่ะ หนึ่ง เคี้ยวด้วย สอง <laughs> มันหมดเร็วจังเลยอ่ะอ้วน สาม อ่ะ สี่ ห้า เริ่มละ พอให้เริ่มบ่อยๆแล้ว เริ่มไม่เคี้ยวละ หก <laughs> เหมือนกินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะอ้วน <laughs> อ่ะ เจ็ด แล้วก็ไปเก็บของดีๆนะลูก ดูดิครับ เนี่ย แปด เก้า 10 <laughs> อ่ะย้ายที่ก่อนย้ายที่ก่อน อ่ะนั่งลงดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อน เก่งมาก11มันอร่อยจริงๆเลย ไอ้นมอัดเม็ดเนี่ย12 13 14 15 16 17 18 ดูหน้าตาตลกตลก อันสุดท้ายละอันสุดท้ายละ อันสุดท้ายละ ลิ้นลิ้นลิ้น <laughs> โอ้ยออดอ้อนออดอ้อน ออดอ้อน ดูดูดูครับดูดู วิธีการออดอ้อนกินชิ้นสุดท้าย <laughs> เอาไม่สนเลยเว้ย <laughs> ทำเป็นงอนอ้วนเอ้ยเดี๋ยวก็กลับมา อ่ะนั่งดีๆชิ้นสุดท้ายแล้วนั่งดีๆ <laughs> ทำเป็นงอนแล้วก็เดินนะโอ้ยอ้วนเนี่ย โอเคครับผม วันนี้ก็ กะทิขอตัวไปนอนก่อนแล้วครับไปแล้วครับผม